ฮัลโหล สวัสดีคนหน้าตาดีทุกท่านกันด้วย ถ้ากดเข้ามาคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย และตอนนี้เราก็อยู่ในแพ็คอะไรสักอย่างที่ชื่ออ่านยากมาก น่าจะอ่านว่า Prehistoric Peration น่าจะประมาณนี้นะครับ ในหน้านี้ผมก็ต้องขออภัยที่ผมตัดตอนเลือกตัวไปด้วยนะครับ แต่ในสอง turn แรกนั้นผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมเลยชาร์จใน turn ที่สามจึงมีหกแต้ม เปลี่ยนและชาร์จสามกันสองแต่ในระหว่างนี้ฝั่งตรงข้ามมีสี่และตีมาสองแต่ผมนั้นได้คาดการณ์ล่วงหน้าไว้แล้วเลยกดกันไว้ ใน turn นี้ผมมีถึงเจ็ดผมได้เลือกตีไปที่สี่และกันสามถึงแม้ว่าศัตรูนั้นจะป้องกันแต่ damage ที่เข้าไปนั้นทำให้ถึงตายได้เลย ตัวที่สองของฝั่งตรงข้ามส่งมานั้นคือพาราซอซึ่งมีเลือดถึงสามร้อยเก้าสิบหกและเขาตีมาผมป้องกันได้ ผมมีแต้มอยู่ที่สี่ตีไปสามและกันหนึ่งครั้ง โดนบล็อกไปหนึ่งเหลือสองแต่ก็ยังตายอยู่ดี และตัวสุดท้ายที่ฝั่งตรงข้ามส่งมาก็คือเจ้ากาลิมิมัสมีสี่ตีมาสี่แต่ติดป้องกันไปหนึ่งซึ่งตีเข้ามาถึงห้าร้อยผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าโหมดนี้ถ้าตัวละครหนึ่งตัวของเราตายมันจะแพ้ทันที ซึ่งก็เกือบแพ้แต่ผมก็ยังพลิกชนะมาได้เพราะ damage ของแกลิมิมัสนั้นไม่มากพอ ที่สองผมได้ส่งไฮบริดพาราซอหัวแป้และสายพันธุ์ใกล้เคียงของแกลิมิมัส ในสอง turn แรกผมก็ยังคงชาร์จไว้สองใน turn นี้ผมเลยมีถึงหกผมเลยชาร์จสี่กันที่สองแต่ฝั่งตรงข้ามนั้นมีสี่แต่ฝั่งตรงข้ามได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมแอบชาร์จไว้ถึงหกเธอทำให้เขาตีมาถึงหกแต่ป้องกันไว้ได้นิดหน่อยเลยทำให้ damage เข้ามาไม่มาก ผมมีถึงแปดได้เปลี่ยนตัวที่ damage แรงที่สุดและทำการโจมตีจนเขาน็อกไปในที่สุดและผมก็พลาดเหมือนอีกครั้ง ผมปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามนั้นเก็บแต้มไว้มาก และเขาก็ทำการตีผมเข้ามาสอง จริงๆมันโดนบล็อกไว้เลยเข้า damage ไม่มาก ผมมีเจ็ดผมเลยจะสวนเขาไป แต่เขาก็ป้องกันไว้ได้ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า แต่ก็ตายอยู่ดี ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้น แต่ผมเหลือถึงสามแต่ในโหมดนี้สามตัวก็ไม่มีค่า เพราะถ้าตายแค่ตัวเดียวก็จบแล้ว และการโจมตีครั้งสุดท้ายผมก็ทำการปิดฉากเจ้า บอท เอ ไอ อันแสนเล่ห์เหลี่ยมในตานี้ลงได้ ในเทอมที่สามผมได้จัดเต็มเป็นอย่างมาก ผมได้เลือกคอยาว เจ้าแกลิมัสอีโวและเจ้าแพ็กคิ ก็เป็นดั่งเช่นเคย สองตาแรกผมได้ทำการชาร์จทุกทุกครั้ง จนทำให้มีแต้มตาที่สามถึงหก ป้องกันไปสอง และเก็บชาร์จไว้สี่ เพราะเทือนหน้าเราจะมีแต้มถึงแปด แต่ฝั่งตรงข้ามมีถึงห้า แต่กลับดันไม่ตีผมมา ฝั่งตรงข้ามมีถึงหก และต้องตีผมมาอย่างแน่นอน เป็นตามที่คาดไว้ แต่ป้องกันไว้ได้ damage เข้าไม่มาก และผมเลือกที่จะสวนกลับไป ด้วยการเปลี่ยนตัวที่มี damage แรงที่สุดในทีมมา และก็น็อกไปเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ผมมีแต้มถึงหกและเลือกที่จะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง แล้วก็หวดเข้าไป ทำให้ถึงแก่คาด ตัวนี้เคยเจอมาแล้ว ผมคิดว่าเกมนี้ก็น่าจะจบได้อย่าง easy สบายดือสะดือโบ เออ ตาย ตอนนี้ผมได้แพ้ไป ไม่นะ ผมกลับมาแก้แค้นโดยการซับเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ถีบไปทีนึง น็อกไปดิไอ้น้อง ยาฮูยาฮู โอ้โห คลิปนี้ต้องตัดออกแบบยับยับฮะเพราะแพ้ไปสองตา เฮ้ยเผื่อจะได้แพ็คนี้มา อ่านยากมากฮะ แพ็คนี้ คือ ขอตัวทองก็ได้ตัวทองครับ หนึ่ง สอง เล็บยาว โอเค เจ้าเทอริซิโนซอรัสจับไปแล้วนะฮะ ใน ARK Mobile ไปดูกันได้ อ่า ไปดูกันได้นะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เล่นแพ็คที่เล่นไม่ยากและก็ไม่ง่ายในทีเดียว เพราะผมก็แพ้ไปถึงสองตา โอเค ทุกคนถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ